บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
ตอนเกือบแย่แล้วคุณมังกร
บ้านนี้มีเราสองคนเจ้าเหมียวแสนซนเจ้ามังกรโตโตตัวใหญ่ บ้านน้อยชอบผจญภัย จะพบเจอสิ่งใดเราไม่เคยกลัว คิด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 บ้านนี้นักวิทย์ไม่ใช่ใครง่ายๆเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร จะให้เข้าใจ ก็ต้องลองทำดู
เออเออ
เข้ามาสนุกกับบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันนะครับ
เหมียวรอรับลูก
ฮ่าฮ่าฮ่าเออ
ส่งมาส่งมา
เฮ้ย
แก้วส่งมาทางนี้
รับดีๆรับดี
ส่งมาหน่อยส่งมาหน่อย
เฮ้ยเกือบรับไม่ทันน่ะ
โอ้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  เฮ้อ เฮ้อโอ้ โอ้ยไม่ไหวแล้วใครก็ได้สลับกันมาเป็นคนวิ่งไล่ลูกบอลบ้างสิ เฮ้อ เฮ้อ
ถ้าอย่างนั้นแก้วเปลี่ยนเป็นคนวิ่งแทนก็ได้จ้า
ฮ่า ฮ่า ขอบใจหนูแก้วมากเลยจ้า
เอาละนะเหมียวจะส่งแล้วนะ
เอาเหมียวส่งมาทางนี้เลย
ไม่ทันไม่ทัน
โอ้ย
ฮ่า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 
หน่อยแน่หัวเราะเยาะฉันละเจ้ามังกร
โอ้ยแย่แล้วคุณมังกรกลืนลูกบอลลงไปแล้วท่าทางจะติดอยู่ที่คอจะช่วยปฐมพยาบาลกันยังไงดีนะ
เหมียวเปล่าทำนะ
อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว แก้วกับเหมียวช่วยกันปิดปากคุณมังกรไว้แน่นๆเลยนะ เอ้า พวกเธอลืมปิดรูจมูกอีกรูนึงน่ะ
อ่ะปิดแล้วล่ะ เย่ดีจังคุณมังกรจามเอาลูกบอลออกมาแล้ว
ก็น่าจะอย่างนั้นล่ะ ลูกบอลมันไปติดที่หลอดลมอยู่ พอสูบลมลงไปก็น่าจะทำให้ระคายคอ จนอยากจะจามเอาลูกบอลออกมาแล้วนะ
แต่ถ้าคุณมังกรไม่จามเอาลูกบอลออกมาก่อนแล้วก็มีหวังได้ท้องแตกตายแน่เลย
จริงด้วยจริงด้วยเมียว
นี่พวกเธอ อย่าสับสนคิดไปเองง่ายๆอย่างนั้นสิ ลูกบอลมันติดคาหลอดลมอยู่อย่างนั้น แค่ลมจะเข้าไปถึงปอดยังทำไม่ได้เลย แต่ต่อให้สูบลมเข้าไปถึงปอดได้ ก็ไม่มีทางที่ท้องคุณมังกรจะแตกตายหรอก
ไม่เห็นเข้าใจเลยนะแก่นทำไมล่ะ
ถ้าอยากรู้ก็ต้องมาลองทำดู
วัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะฮะเรามีเพื่อนๆมาจากโรงเรียน
สายน้ำทิพย์
แล้วก็เพื่อนๆเหล่านี้ก็จะมาร่วมสนุกกับพวกเราในรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยเย้ น้องๆสงสัยเหมือนพี่บอลไหมครับว่าทำไมนะเวลาที่แก่นสูบลมเข้าไปในตัวของเจ้ามังกรแล้วปอดของเจ้ามังกรถึงไม่พองจนแตกออกมาครับ
ลมมันดันขึ้นมาครับ
ลมมันดันขึ้นมาน้องโมล่ะครับ
ลมไม่โดนลูกปอดของเจ้ามังกร
น้องๆอยากรู้ไหมครับ
อยากรู้
อยากรู้เราต้อง
ลองทำดู
เอาละครับก่อนที่เราจะมาทดลองนะครับพี่บอลมีของขวัญให้น้องๆด้วยนี่เลยแจนแจ
ลูกโป่ง
ไหนบอกพี่บอลหน่อยสิครับว่าข้างในลูกโป่งของเราตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรอยู่ อุ้ยแล้วลมมาจากไหนอะ
ลมมาจากปาก
หรอครับนอกจากลมมีอะไรหรือเปล่า มีความดันงั้นเดี๋ยวน้องๆทุกคนนะครับลองเอาลมออกจากลูกโป่งก่อนถ้าเราลองเอา มือของเรานะครับ หุบไปที่ลูกโป่งประกบกันให้ลูกโป่งอยู่ข้างในมือนะครับแล้วน้องลองเป่าดูครับว่าสามารถเป่าได้ไหมเป่าได้เหมือนเดิมไหมครับ เป่าได้ไหมครับน้องโมเป่าได้ไหมไม่ได้ทำไมเมื่อเราเอามือมาประกบกันแล้วลูกโป่งถึงเป่าไม่ได้รู้ไหม
เพราะว่าลมมันไม่เข้าค่ะพอดันอันนี้ออกมาแล้วลมมันก็จะออกครับ
อ๋อแล้วถ้าสมมุติเราเอามือออกเราสามารถเป่าได้ไหม
ได้
พี่บอลมีของอีกอย่างหนึ่งให้น้องๆดูด้วยนั่น
ขวดน้
ถูกต้องนั่นคือขวดน้ำนั่นเองพี่บอลลองเปิดฝาดู น้องๆคิดว่าในขวดน้ำมีอะไรอยู่ครับ
ำลมมันออก
มีลมนอกจากลมแล้วมีอะไรอีก มีอากาศแล้วถ้าสมมุติว่าพี่บอลนะครับเอาลูกโป่ง มาอยู่ในขวด น้องๆคิดว่าเราจะสามารถเป่าลูกโป่งในขวดได้หรือเปล่า
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมถึงไม่ได้อะ
มันแน่น
มันแน่นอะไรแน่นครับ
ลูกโป่ง
ลูกโป่งมันแน่นก็เลยเป่าไม่ได้ใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวเราลองมาทดลองดูดีกว่านะครับแทน ชิง แจกเลยทุกคนมีลูกโป่ง ที่อยู่ในขวดแล้วเรียบร้อยคนละ1ขวดนะครับน้องๆลองเป่าดูว่าเราจะสามารถเป่าได้หรือเปล่า ลองเป่าดูครับรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
เป่าไม่ได้เลย
ทำไมถึงเป่าไม่ได้ครับน้องเคิร์ฟ
อ้าวก็มันอยู่ในขวดแล้วมันเอาฝาอันนี้ปิดเอาไว้แล้วพอทุกคนเป่ามันเห็นเป่าไม่ได้เลย
น้องโมครับลองเป่าเลยครับ
เพราะว่าลมมันออกเพราะว่าปิดฝาอย่างนี้ถ้าเราไม่ปิดฝามันก็จะเข้าไป
น้องๆช่วยพี่บอลคิดหน่อยสิครับว่าสาเหตุที่เราเป่าไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่ามีอะไรอยู่ในขวดนี้หรือเปล่าครับ
เพราะว่าลมมันไปดัน
อ๋ แล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยเราจะมีวิธียังไงที่จะไล่อากาศที่อยู่ในขวดนี้ออกมาดีครับ
ต่อ
เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า ถ้าเราเจาะรูแล้วเนี่ยอากาศออกมาแล้วเราจะสามารถเป่าลูกโป่งได้หรือเปล่าแทนแทนนี่ครับเป็นขวดที่พี่บอลเตรียมเอาไว้แจกเลย ทีนี้น้องๆลองเป่าให้พี่บอลดูหน่อยครับว่าเราจะสามารถเป่าลูกโป่งในขวดได้หรือเปล่าเพราะว่าเราได้เจาะรูแล้วเรียบร้อยน้องขิงเป่าได้แล้วเหรอครับอ๋อเรียบร้อยแล้ว
โอ้
น้องแป้ง ได้ไหมครับได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ฝากไว้ก่อน
เดี๋ยวน้องๆช่วยตอบพี่บอลหน่อยนะครับว่าขวดแบบไหนถึงทำให้พวกเราเป่าลูกโป่งในขวดได้ครับ
ขวดเจาะรูครับ
ทำไมครับน้องเคิร์ฟ
ก็มันมีลมเข้าไป ครับ แล้วก็พอเราอุดลมแล้วมันก็จะใหญ่ค้างไว้เลยอย่างเงี้ย
อ๋อน้องแป้งคิดว่าขวดไหนครับที่เป่าได้
ขวดที่เจาะรู
ทำไมครับน้องแป้ง
เพราะว่ามันมีลมออกจากขวดแล้วเราก็เป่าได้
น้องการ์ตูนครับแล้วทำไมน้องการ์ตูนคิดว่าขวดที่ไม่เจาะรูถึงเป่าไม่ได้ครับ
เพราะว่ามันมีอากาศ
การทดลองในวันนี้นะครับทำให้เราได้รู้ว่ามีอากาศอยู่รอบตัวเราทุกที่เลยละครับแม้กระทั่งในขวดนั่นเองนะฮะและที่เราไม่สามารถเป่าลูกโป่งในขวดได้นั้นก็เพราะว่าในขวดเนี่ยมีพื้นที่น้อยครับเลยทำให้แรงดันอากาศเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะแต่เมื่อเราเจาะรูในขวดนะครับทำให้อากาศถ่ายเทนะครับในขวดก็จะมีแรงดันที่น้อยลงครับเราจึงสามารถเป่าลูกโป่งในขวดได้นั่นเองครับน้องๆเอาละครับหลังจากที่เราให้น้องๆได้ทำการทดลองไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าน้องๆเนี่ยจะวาดภาพการทดลองที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างดีกว่านะครับ
การทดลองที่หนึ่งเขาก็เลยเป่าลูกโป่งให้มันใหญ่ ผลงานชิ้นที่สอง เคิร์ฟก็เป่าลูกโป่งชิ้นที่สองเป่าลงไปในขวด
ครับ
แล้วมันก็ไม่ใหญ่เพราะว่ามันไม่มีลมเข้าไปครับ ผลงานชิ้นที่สามเจาะรูเอาไว้ตรงนี้ แล้วเขาก็เป่าแล้วมันก็ใหญ่
ลองเปรียบเทียบกับคนเรานะครับถ้าเราเป่าลมเข้าไปในตัวเหมือนกับที่แก่นเป่าลมเข้าไปในตัวของเจ้ามังกรปอดก็จะไม่ขยายตัวครับเพราะว่าในช่องอกของเรามีพื้นที่จำกัดเลยทำให้มีแรงดันอากาศมากเหมือนกับเวลาที่เราเป่าลูกโป่งในขวดนี่ฮะเราไม่สามารถเป่าได้เพราะว่าภายในขวดนั้นมีแรงดันอากาศมากนั่นเองครับแต่เมื่อเราเจาะรูให้อากาศออกไปแรงดันอากาศในขวดก็จะลดลงครับเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถเป่าลูกโป่งให้ขยายตัวออกได้นั่นเองครับ และนี่แหละครับก็คือความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเรานั่นเองครับแล้วกลับมาสนุกกันใหม่กับรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยพวกเราถ้าอยากรู้ต้อง
ลองทำดู
วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับเย้